สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
กลับมาพบกับเรา อาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP 58 นะฮะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะนำทุกท่านไปชมพิพิธภัณฑ์หนึ่งนะครับที่อยู่ที่มิลานนะครับเป
ว้าว
็น Modern Art Gallery บ้างนะครับซึ่งชื่อของเขาคือ
อืม
Galleria di Arte Moderna
ครับ
ก็เป็น อาคารที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่ยุคศตวรรษที่ 18 นะฮะเป็นวิลล่านะครับสไตล์นีโอคลาสสิก
อืม อืมอืม
ที่เก็บงานศิลปะยุคแบบโมเดิร์นตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 เป็นต้นมานะฮะ
อืม
อาคารนี้จริงๆแล้วสวยนะอาจารย์เคยเป็นที่แบบนโปเลียนเคยมาประทับอยู่ที่นี่ด้วย
ว้าว
นโปเลียนของฝรั่งเศสนะฮะเคยมาใช้สถานที่แห่งนี้เป็นที่จัดงานแล้วก็มาประทับช่วงเวลาหนึ่งนะฮะตอนที่เขาบุกเข้ามายึดที่มิลาน
โอเค ดี เยี่ยมเลยฮะ เดี๋ยวอาจจะแทรกรูปให้ดูเนาะ
นะครับ ครับ
บางรูปนะครับอันนี้ ครับผม
ทีนี้หลักๆก็เขามี2ชั้นนะฮะชั้นแรกก็จะเป็นชั้นแบบศิลปะยุคแบบนีโอคลาสสิกจนถึงโรแมนติก
อืม
นะครับแล้วก็อีกชั้นหนึ่งชั้น2มันจะเป็นยุคตั้งแต่ Impressionist เป็นต้นมานะครับซึ่งพอดีชั้น2เขาปิดปรับปรุงนะอาจารย์
อืม ฮะ
ก็เลยมีชั้น1ที่จะแสดงงานศิลปะช่วงแบบ นีโอคลาสสิกกับโรแมนติก
ฮะ
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราลองไปชมรูปกันดีกว่าฮะ
อ่าเยี่ยมเลย เพราะนั้นก็เหมือนกับ period ที่อาร์ตได้เอามาเนี่ย ก็ไม่ได้คือ modern มันก็คำ modern เนี่ยมันเป็นคำ relative ถ้าเทียบกับ15
ครับ ฮะ
17ก็ modern <laughs> นะฮะรูปที่เอามาก็เป็นรูปที่
ครับ
period ที่พี่ชอบมาก อย่างรูปแรกเนี่ยนะฮะ ศตวรรษที่ 19 เนาะ1824 เพลากิโอขออนุญาตอ่านแบบภาษาอังกฤษนะฮะไม่มั่นใจว่าอิตาเลียนจะออกไง แต่ส่วนอิตาเลียนก็ตรงตัวเนาะเพลากิโอนะฮะเพลากิ
อันนี้คือชื่อศิลปิน
ใช่
นะฮะ
นะครับ แล้วก็ น่าสนใจมากนะครับ ก็ เป็นรูปของเกี่ยวกับเรื่องของเนาะสงครามใช่นะฮะ
สงครามฮะ เป็น religious war นะฮะ
เออใช่โอ้สวยมากเลยแล้วก็มืดสว่างเนาะ
ก็เป็นกษัตริย์ของสวีเดน
ก็ อืมอืม
นะฮะ
ใช่
ก็ตามชื่อเขาชื่อภาพว่าแบบ before leaving religious war King Gustav Adolf นะฮะก็
อืม
กำลังจะ ไปทำศึกสงคราม
อ่าอ่านะครับ
นะฮะ
โอเคนะครับก็ มืดสว่างแล้วก็จริงๆแล้วต้นศตวรรษที่19เนี่ยก็ยัง บางคนก็ยังอาจจะวาดสไตล์เป็นนีโอคลาสสิกอยู่ก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็สำหรับพี่นี่ยังรู้สึกว่าเป็นนีโอคลาสสิกบ้างๆแต่ก็มืดสว่างสวยมากนะฮะชอบโดยเฉพาะภาพ contrast นี่สวยจริงอันนี้ก็เจคอบอาร์ส เยยาโคบขอเลเบนนะฮะส่งมือ ให้เรียกว่าให้แต่งงานกับ นะฮะ ราเชลนะครับอย่างนั้นฮะก็คือเรื่องของยาโคบเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับไบเบิล แล้วก็ยาโคบเนี่ยก็อิลุงตุงนางนะฮะ เอาเรื่องยาวให้สั้นมีเมียหลายคนนะฮะรักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ยเป็นเรื่องยาวมากก็ยาโคบนี่เป็นพ่อของโยเซฟนะถ้าอาร์ตเคยได้ยินในไบเบิล
ครับ อืมครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เลเบนเนี่ยนะกับราเชลก็เมียคนที่หนึ่งเมียคนที่สองอะไรพวกนี้นะฮะทำนองนี้ไปนะครับ แล้วก็รูปนี้ก็ประมาณปลายศตวรรษที่18นะครับ นะฮะก็ขออนุญาตอ่านตามภาษาอังกฤษนะครับ กาสเปร์ นะฮะแลนดี้นะฮะอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็น ชาวอะไรนะครับแต่สวยมาก
ศิลปินส่วนใหญ่เป็นอิตาเลียนนะครับอาจารย์
อิตาเลียนหมดเลยใช่ไหม
ครับ
ก็สวยมากเราจะเห็นว่าจะเป็น chiaroscuro หมดเลยเนาะในยุคนี้นะครับจริงๆแล้วยุคนี้ ก็ถือว่าถ้าเกิดมาถึงปลาย 18 อย่างรูปตะเกียบเริ่มเป็น10 19 แล้วก็ทิศทางรูปจะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วแต่อิตาเลียนก็ยังวาดเป็นสไตล์ที่รูปแบบดั้งเดิมนะฮะในทางฝรั่งเศสนี่จะเริ่มสมมติเริ่ม
อืม
19 20 อะไรพวกนี้ก็จะเป็นเริ่ม Impressionist เริ่มจะหยาบขึ้นแล้วนะฮะงั้นจำชื่อไว้ได้เลยนะฮะแลนดี้นะเนี่ยสวยมากเลย
อืมครับ
ส่วนรูปต่อไปนะครับPenitence นะฮะแมกดาลีนแมกดาลีนเนี่ยก็คือ แมรี่แมกดาลีนที่เป็นเหมือนกับหญิงที่อาจจะเป็นโสเภณีหญิงอะไรที่เป็นผู้ติดตามพระเยซูคริสต์แล้วก็กลับใจเนาะ
ครับ ครับ อืม
Penitent นี่ก็คือเหมือนกับอธิษฐานหรือสารภาพบาปเราวันนี้เราใช้คำนี้ได้นะครับนะฮะอันนี้ก็
ครับ
1833 นี่ก็เรียกว่ารถไฟเริ่มวิ่งแล้วในยุโรปในอังกฤษนะฮะก็ถือว่าเป็นรูปหลังแต่ก็ ที่วาดออกมาอาจจะเห็นว่าจริงๆแล้วก็เริ่มจริงๆรูปก็ยังละเอียดอยู่แต่ว่าข้างหลังจะเริ่มลดทอนหน่อยๆละนะฮะ
ครับ ฮะศิลปินคนเนี้ย จริงๆดังเป็นชาว
โอ้
เวนิสนะฮะชื่อฟรานเซสโกฮาเยสเนี่ยมีผลงานหลายหลายร้อยชิ้นมากที่แบบดังๆนะ
ฮะ
ซึ่งเดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวอาจจะเอารูปมาให้อาจารย์ช่วยดูให้
ดีไว้ดูด้วยกันนะครับ
นะฮะเพราะว่าเขามีคอลเลกชันที่แบบภาพดังๆเป็นชาวอิตาเลียนนี่แหละครับ
เป็นชาวอะไร อ๋ออิตาเลียนหมดเลยเนาะโอเค
อืมใช่ครับซึ่งฮาเยสเนี่ยจริงๆแล้วผลงาน
อ๋อฟรานเชสโกใช่ชื่ออิตาเลียนอยู่แล้ว
ผลงานดีๆเยอะหลายอย่างหลายหลายชิ้นมากนะฮะ
น่าสนใจน่าสนใจไม่เหมือนใครด้วยละลีลานะฮะ
เนี่ย นะฮะ
โอ้แล้วก็วาด แมรี่โอ้ตายแล้ววาดรูปแบบเปลือยเลยอันนี้ก็ถือว่าถามส่วนตัวเนี่ย
ใช่ ฮะ
1833ก็ถือว่า modern แล้วก็อาจจะถ้าเกิดอาจจะจำภาพของโกย่า
ครับ
ที่วาดอลึงถึงวาดแบบนี้เลยก็ตอนนั้นก็โดนคนประท้วงนะฮะจริงๆเวลาก็อาจจะไม่ได้ต่างกันมากเนาะ
อืม ครับ อืมอืม
แสดงว่ารูปนี้น่าสนใจถ้าเราค้นประวัติดูว่าเฮ้ยมีคนประท้วงไหมเพราะนอกจากวีนัสแล้วรูปในอดีตจะไม่มีใครวาดเปลือยขนาดนี้นะฮะและนี่ขอโทษนะ
อ่า
แหมมันก็แทบจะเห็นทุกส่วนเลยนะฮะ
แต่ว่ายุคนี้มันเป็นยุคแบบเหมือนอารมณ์แบบเข้าสู่ยุคนีโอคลาสสิกที่ก็จะมีเหมือนถ้าสมมติเป็นแบบการเอาแบบพวก ศิลปะกรีก โรมันมา เรื่องการเปลือยก็อาจจะเป็นที่ยอมรับได้นะอาจารย์
แต่มันเป็นคือมันจะเป็นจะเปลือยเฉพาะเทพเจ้า
อืม
จะไม่เปลือยคนธรรมดา
อืม
นั่นคือประเด็น
คนนี้อายุยืนนะฮะฮาเยสเนี่ยอายุ91นะฮะแล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ที่มิลานแต่ว่าเป็นคนเวนิสนะครับ
อืม อืม ครับโอเคเยี่ยมเลยอันนี้ก็ที่เลือกมานี่เป็น
อืม
landscape ที่สวยมาก
ฮะ
นะฮะ marina ก็คือทะเลเนาะน่าจะใช่
ครับ อืม
Under the Stormy Sky อันนี้สวยมากๆนะฮะ ถ้า 1853 พี่จะเทียบกับศิลปินคนหนึ่ง
ครับ
ของอังกฤษที่ชอบวาดทะเลมาก
ครับ
คนนั้นคือ
เทอร์เนอร์
ถูกต้องนะฮะถูกต้องแล้วน่าจะทิ้งฝีแปรง
<laughs> ฮะ ฮะ
อันนี้ยังมีความเป็นคลาสสิกอันนี้สวยมากนะนี่ถือว่าเป็น
อืม
จะเรียกว่า romantic landscape ได้เลยอันนี้สวยมากๆโอ้โหอันนี้ดีใจมากที่เนี่ยข้อดีของการที่เราได้มีโอกาสไป
ครับ
ที่ต่างๆในโลกนี้นะเราไปเจอรูปบางรูป
อืม ครับ
คือคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่มีรูปเด่นเยอะแต่จะมีแค่บางรูปเด่นแล้วเขาก็ไม่ดัง
ครับ ครับ
แต่บางทีเราไปเจอเนี่ยอย่างนี้ทำผมเนี่ยถือว่าเป็น masterpiece art ดูโอ้โหแสงเงาในทะเลสวยจังเลย
อืม ใช่
นะฮะซึ่งไป
แล้วมีเรืออยู่ตรงกลางนะอาจารย์เห็นไหม
ก็แนวเดียวกับนี่เลยไงเทอร์เนอร์แต่ว่าเทอร์เนอร์จะทิ้งเป็นแปรงเนาะเป็นฝีแปรงนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะเดือนกันยานะเราอาจจะมีพากัดพาไปดูนะฮะที่อังกฤษ
อ่า ครับ ฮะ ฮะ
แต่ว่าอันนี้ยังเก็บละเอียดเนี้ยบนะฮะทำให้ผมนึกถึงศิลปินหลายคนในรัสเซียด้วยที่เป็นยุคใกล้หลังจากนี้ไม่นานเนี่ยก็จะวาดตรงนี้
ครับ แต่ ศิลปินคนนี้เป็นคนเยอรมันครับอาจารย์
เห็นไหม
ชื่ออังเดรีย
ก็
อาเชนบัค
โอเค
ซึ่งสังเกตเท่าที่ดูนะศิลปินชาวเยอรมันเนี่ยเขาชอบเป็นคือได้อิทธิพลจากศิลปินอังกฤษเยอะเหมือนกันนะอาจารย์คือจะวาดแบบเป็นธรรมชาติเป็นทะเลเป็นคลื่น
เขาจะมีศัพท์ที่เราเรียกว่า naturalism
อืมอืม
ธรรมชาตินิยม
ครับใช่
ถ้าเกิดธรรมชาตินิยมก็จะมีอยู่สองสามคนคนที่ดังก็คาสเปอร์เดวิด
อืม
ฟิดริก
ครับ
นะฮะแล้วก็มีเทอร์เนอร์แล้วก็มีของ <coughs> อีกคนในยุคเดียวกันก็คือเบลกวิลเลียมเบลก
ครับ
นะฮะ นะอันนี้ก็ถือว่าสวยมากก็เป็นถ้าเกิดจะนิยามก็ romantic landscape นะครับ
ครับ
โอ้อันนี้ก็เช่นเดียวกันผมก็จะเลือกที่ผมชอบมาแล้ว revenge นี่ก็แปลว่าการแก้แค้นนะครับ ก็ในช่วงนี้แหละเหมือนกันช่วงกำลังจะไปปฏิวัติเข้าจะสู่ปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วนะรถไฟเริ่มวิ่งแล้วจำไว้1830รถไฟวิ่ง
ครับ
มาชิโม
อืม
ดาเซกลิโอนะพยายามอ่านนะครับ
อืมครับ
ก็เป็น
<laughs> ต้องอิตาลีแน่นอนถ้าชื่อมัสซิโมมาอย่างนี้
EO เนี่ยนะฮะ ก็เป็น
<laughs>
romantic landscape แน่นอนอันนี้ฟันธงเลยเราสามารถจะเรียกว่า
อืม
romantic landscape ได้เลยแล้วก็
อืม
ไม่มั่นใจที่เขาใช้คำว่า revenge ที่แปลว่าแก้แค้นเนี่ย
ไม่ อืมเป็นการแก้แค้นเหตุการณ์อืม
ไม่รู้ว่าหมายถึงอะไร มันมีเหตุการณ์อะไรหรือธรรมชาติแก้แค้นหรือเปล่าแต่พวกที่เขียนธรรมชาติเยอะแล้วมนุษย์ตัวนิดเดียวเนี่ย
อืม อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น naturalism
ครับอืม
นะฮะจะนิยมธรรมชาตินะครับ
ครับ
อันนี้ใช่อันนี้อาร์ตถ่ายมาให้ดูก็
อืม
สวยมากก็เป็นสถานที่นี้ถูกไหม
ใช่ คือมันเป็นอาคารที่เป็นวิลล่าแล้วก็ข้างในเหมือนวังมากเลยอาจารย์
โอ้สวย
ก็ดูแบบผมน่าจะเป็นแบบบรรยากาศในช่วงเวลานั้นเขาคงจะใช้เป็นสถานที่จัดงานเลี้ยงเป็นแบบสถานที่
อืม
ประทับของแบบ เจ้าเมืองอะไรในอดีตด้วยหรือว่า
อ่า
คนที่แบบ มียศถาบรรดาศักดิ์ที่จะมาใช้วิลล่าแห่งเนี้ยนะฮะอาจารย์
โอ้เยี่ยมเลยยังอยู่สภาพที่ดี
ดีมากเลยนะฮะอืม
เยี่ยมยอด แล้วก็สร้างประมาณศตวรรษที่
อ่า
18ใช่ไหม
18ใช่ครับ
ประมาณ18ก็เป็นนีโอคลาสสิกคอลัมน์
อืม
นะครับสวยมากครับนะฮะก็18กว่าๆเนี่ยก็พวกนโปเลียนไงยุคนั้นนะยุคนั้นเป็นนโปเลียนเลยใช่นะฮะ
อืมใช่ใช่ครับ
อันนี้อันหนึ่งที่เริ่มเป็นimpressionist แล้วอาจจะเห็นใช่ไหมฮะว่าเป็นการทิ้งฝีแปรงแล้วก็เป็น1906แล้วเนาะ
อืม ครับ ครับอืม
นะฮะ Plinio Nomellini
อืม
นี่ลินี่ก็อิตาเลียนเหมือนกันสวยมากครับก็เป็น Impressionist ซึ่ง Impressionist อิตาเลียนเนี่ยเราไม่ค่อยเจอนะ
อืมครับส่วนใหญ่ไปเจอฝรั่งเศสเยอะ
เห็นไหมฮะ ฝรั่งเศสเพราะมันเกิดที่นั่นนี่เอาไปวางคู่กับพวกโมเน่นี่ได้เลย
อ่าใช่
นะฮะทิ้งฝีแปรงรายละเอียดไม่เยอะแต่แสงสวยมากโหนี่น่าอิจฉาจังเลยที่นี่พี่ยังไม่เคยไปนะเนี่ย
พวก ฮะ
ต้องไปให้ได้อยู่ที่มิลานใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
โอ้ที่นี่มีงานที่สวยมากหลายอันเลย
ก็เดินประมาณสัก2 กิโลจากบริเวณจัตุรัสตรงดูโอโมนะฮะ
อืม เออ
ก็ถือว่าเป็นอาคารที่แบบ สวยงามแล้วก็ด้านในมีงานศิลปะแบบสมัยใหม่
อืมอืม
หลายอย่างนะครับ
อืมอืมสวยมากฮะสวยมากๆเลย
อืม มันจะมีรูปภาพที่เป็น masterpiece รูปหนึ่งที่เขาเอามาโปรโมท เป็นโบรชัวร์ของเขาอะฮะอาจารย์
อ่าอาเช
ภาพเนี้ยเขาเอามา แปะ นำแสดงในโบรชัวร์เลยแสดงว่าต้องเป็นภาพที่น่าสนใจที่สุด
อืม ของใครปีไหนมีไหม
นะ คือเป็นศิลปินที่แบบ คือเราก็ ชื่อแน่นอนจูเซปเป้ปาเลียซาเดวาเปเชโดเนี่ย
อิตาเลียน
อิตาเลียนแน่นอนอยู่แล้วนะครับซึ่งก็
อ่า
ช่วงเวลานั้นเองเนี่ยมันเป็นเรื่องของการเข้าสู่ยุคของ
ออก
สังคมแรงงานละ
อืมอืม
นะฮะก็จะมีกลุ่มคน แรงงานที่ออกมาเรียกร้องบางสิ่งบางอย่าง
อ่า
นะครับแต่ไม่ได้ทำให้เกิดการนองเลือดหรือว่าสงครามใดๆนะฮะเป็นการเรียกร้องแบบสันติภาพ
อืม ดี
ถ้าเราสังเกตเห็นจากภาพนี้มันจะมีเป็นผู้ชายสองคนแล้วก็เป็นแม่อุ้มลูก
อืม
นะซึ่งแสดงถึงแบบครอบครัวแล้วก็ผู้นำของชนชั้นแรงงานออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะฮะก็เป็นภาพในช่วงศตวรรษที่19นะครับถึงต้นศตวรรษที่20ซึ่งก็แสดงให้เห็นถึงช่วงเวลาของการเข้าสู่ยุคสมัยของการเป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรม
ครับผม อืมโอเคครับผมใช่ถูกต้อง
นะครับ ซึ่งก็ สถานที่แห่งนี้ก็แนะนำฮะถ้าใครชอบงานศิลปะแบบยุคใหม่ๆนะครับที่เกี่ยวกับศิลปิน ในยุคสมัยนีโอคลาสสิกโรแมนติกนะครับจนมีบางภาพก็อาจจะเป็น Impressionist ด้วยนะครับ
อ่า ก็แนะนำเลยใครไปมิลานไปดูด้วยที่นี่สวยเยอะมากเลยนะครับ
ครับ ครับ มิลานจริงๆมี museum ดีๆเยอะเป็น10แห่งเลยนะฮะ
มีหลายอัน ก็มิลานก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่เนาะเมื่อก่อนเป็นเมืองที่
ใช่ มี museum
powerful อะนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่นะครับ
โอเคครับผม
โอเคครับเจอกัน EP หน้า
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ